ขั้นตอนนี้ก็คือการจัดทำงบดุลนะครับ งบดุลประกอบด้วยหมวดสินทรัพย์ หนี้สิน และบัญชีทุนนะครับ ประกอบด้วยสามหมวดบัญชี ต่อไปเรามาทำงบดุลกันนะครับ งบดุลก็เริ่มที่การเขียนหัวงบกันก่อน ก็คือโขงเข้มซักรีดนะครับ งบดุล บรรทัดที่สามระบุวันที่ที่ทำนะครับ วันที่เราทำก็คือตอนสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าสาม นะครับ ในการจัดทำงบดุลนั้นผมจะทำในรูปแบบของแบบบัญชีนะครับ เนื่องจากพื้นที่มันน้อยนะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับ ถ้าเป็นแบบบัญชี ฝั่งซ้ายนะครับก็คือฝั่งสินทรัพย์ ฝั่งขวาก็คือ หนี้สิน และ ส่วนของ เจ้าของ ต่อไปผมทำสินทรัพย์ก่อนนะครับ ฝั่งของสินทรัพย์นะครับ ก็ต้อง มีการแจกแจงด้วยว่าสินทรัพย์นั้นเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน หรือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ ซึ่งจะต้องทำสินทรัพย์หมุนเวียนก่อน สินทรัพย์ หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนประกอบด้วยเงินสด ข้อมูลดังกล่าวก็นำมาจาก ยอดคงเหลือในบัญชีอาเพงบทดลองหรือกระดาษทำการก็ได้ครับ ตัวเลขเดียวกัน แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ ต่อไปเงินฝาก ธนาคาร เจ็ดหมื่น ลูกหนี้นายขาวผ่อง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ลูกหนี้นายถนัดล่อ เก้าพันหกร้อย วัสดุสำนักงาน เก้าพันห้าร้อย หมดแล้วนะครับสำหรับสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ เราก็รวมยอด จะได้ยอดรวมเท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน แล้วก็เขียนอธิบายนะครับว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ก็คือ ยอดรวมสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ บางครั้งเราเรียกว่าสินทรัพย์ถาวรนะครับ ซึ่งจะเรียกชื่อใดก็ไม่ผิดนะครับ ตัวแรกก็คือเครื่องมือซักรีดนะครับ เครื่องมือซักรีดเท่ากับแสนหกนะครับ ตัวต่อไปก็คือเครื่องใช้สำนักงาน แสนหนึ่งหมื่น รถส่งของ แสนสองหมื่น ครบแล้วนะครับ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนแล้วก็รวมยอด แสนหกบวกแสนหนึ่งบวกแสนสองนะครับ ได้เท่ากับ สามแสนเก้าหมื่น แล้วเขียนอธิบายว่ารวม สินทรัพย์ ไม่หมุนเวียนนะครับ ต่อไป ฝั่งสินทรัพย์เราจบแล้วนะครับ ยอดรวมเราได้แล้วนะครับ ก็คือเราได้ว่าหมุนเวียนคือตัวนี้นะครับ ไม่หมุนเวียนคือตัวนี้ แล้วเราก็มาสรุปกันว่าแล้วยอดรวมสินทรัพย์ทั้งสิ้นคือเท่าไหร่นะครับ เราเขียนอีกบรรทัดหนึ่งว่ารวม สินทรัพย์นะครับ ทั้งหมด ก็นำ แสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ มาบวกกับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ จะได้เท่ากับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตัวนี้คือยอดรวมของสินทรัพย์ทั้งหมด ก็ขีดเส้นสองเส้นนะครับ เป็นยอดรวมสุทธิ ที่เราต้องการทราบก็คือยอดรวมของสินทรัพย์เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของหนี้สินและส่วนของเจ้าของกันบ้างนะครับ หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะครับ กลุ่มแรกก็คือหนี้สินนะครับ ซึ่งในรายการค้าที่เกิดขึ้นนั้นมีเฉพาะหนี้สินหมุนเวียนเท่านั้นนะครับ ผมก็เขียนหัวข้อ หนี้สิน หมุนเวียน มีเจ้าหนี้นางดำปืนนะครับ มียอดเท่ากับ เก้าหมื่น ต่อไปเจ้าหนี้ร้าน น้ำอิงพาณิชย์ มียอด เจ็ดพันห้าร้อย ตัวหนึ่งนะครับก็คือตั๋วเงินจ่ายนะครับ อีก สองหมื่น ครบแล้วนะครับสำหรับหนี้สินหมุนเวียนแล้วก็รวมยอด รวมกันจะได้กับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย อธิบายว่ารวมหนี้สิน เหตุผลที่เขียนว่ารวมหนี้สินเลยก็เพราะว่ามันมีแค่เพียงหนี้สินหมุนเวียนเท่านั้นนะครับงั้นยอดรวมทั้งหมดก็คือหนี้สินทั้งหมดนั่นเอง ยังมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของก็ประกอบด้วยทุนของนายโขงเข้มนะครับ ซึ่งเป็นทุนเดิมนะครับก็คือทุนที่เป็นยอดยกมา เท่ากับ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน ห้าร้อย แต่ทุนนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเกิดจากการดำเนินงานระหว่างเดือนมกราคมนะครับสิ่งที่มากระทบทุนก็คือกำไรหรือขาดทุนที่เกิดขึ้น ซึ่งสำหรับโจทย์ข้อนี้แล้วเกิดกำไรนะครับกำไรย่อมทำให้ทุนเพิ่มขึ้นผมจึงเขียนว่าบวก กำไรสุทธิ กำไรสุทธิดูในงบกำไรขาดทุนนะครับเราได้กำไร สองหมื่นหกพันห้าร้อย อีกหนึ่งรายการนะครับที่กระทบกับบัญชีทุนก็คือการถอนใช้ส่วนตัวนะครับถอนใช้ส่วนตัวทำให้ทุนลดลงเมื่อทำให้ทุนลดผมจึงเขียนว่าหัก ถอนใช้ ส่วนตัว มีการถอนใช้ส่วนตัวเท่ากับ เก้าพันห้าร้อย เมื่อมันเป็นตัวหักผมจึงใส่วงเล็บนะครับ เป็นตัวหักออก แล้วเราก็นำ สี่แสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บวก สองหมื่นหกพันห้าร้อย ลบ เก้าพันห้าร้อย ออกยอดสุทธิซึ่งเป็นทุนตอนสิ้นเดือนมกราคมนะครับจะได้เป็นทุนคงเหลือเท่ากับ สี่แสนหกหมื่นห้าร้อย แล้วเราก็ ขีดเส้นนะครับ คราวนี้เราก็นำยอดรวมของ หนี้สิน กับบัญชีทุนนะครับมาบวกกันเพราะว่าอะไรเพราะหัวข้อมันเขียนอยู่นะครับว่าหนี้สินและส่วนของเจ้าของก็คือและ ความหมายคือบวกกันนั่นเอง เราก็รวมกันนะครับจะได้เท่ากับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ขีดเส้นสองเส้นนะครับและอธิบายว่า รวม หนี้สิน และ ส่วนของ เจ้าของนะครับ อันนี้มาเช็คดูว่าเราทำงบดุลถูกหรือเปล่านะครับเวลาเช็คก็คือ ยอดรวมทางด้านสินทรัพย์ จะต้องเท่ากับยอดรวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของรวมกันนะครับมันจึงจะเป็นไปตามความหมายที่ว่างบดุลคำว่าดุลก็คือสมดุลกันระหว่างด้านฝั่งนี้นะครับสินทรัพย์และหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะครับ